ได้ไปรีวิวด้วยนะเจ๊ถ่ายเผื่อไปรีวิวเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ยังไม่ได้ลงหรอกก็เราอารมณ์ดีๆมีลูกค้านะว่าเจ๊ยังไม่ลงให้หนูอีกเหรอ หนูจะให้แฟนดู
ลงเลยเจ๊จะได้มี ลูกค้าเยอะ
ว่าจะให้แฟนให้เขาจะให้แฟนหนูดู โอเคช่วยบอกหน่อยโอเคไหม ต่อเอ็นดีไหม เดี๋ยวบอกหน่อยแล้ว
ๆฮะให้หนูพูดเหรอ
จ้ะจ้ะพูดหน่อยโอเคไหมหนูลองมัดดู
โอเค เอานัดก่อนสิคะ
<laughs> อะไรนะ
นัดก่อน
นัดก่อน
อ่าฮะ
นัดก่อนอ๋อหมายถึง
ตอนจะอ่านอ่ะเจ๊ก็ก่อนอ่านเจ๊ก็บอกให้หนูพูด
ใช่ไหม
<laughs> หนูก็
ไม่เป็นไรเราธรรมชาติ
เออ
โอเคชอบไหมแค่นั้นแหละ ชอบอยู่นะ
ชอบค่ะ
โอเค โอเค สวยสวย ดูธรรมชาตินะ โอ้ยสีเหลืองแสบ แสบสั้น